อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้พวกผมหกคนนะครับวันนี้เราจะมาทำทริปแคมปิ้งหนึ่งวันหนึ่งคืน และรอดูกันว่าผมพวกผมจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับ ไปต่อ อาสลามนะครับตอนเย็นนะครับวันนี้เอ่อตอนนี้หกโมงเย็นนะครับเราก็ถึงที่เรามาแคมปิ้งนะครับ <coughs> ที่นี่ก็เรียกว่าอ่า Garden Camp นะครับ และ ผมจะตัดภาพไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
อ่านะครับ นี่ครับเวลาสองทุ่มนะครับเรามาดูบรรยากาศกลางคืนนะครับ นี่ก็เจอว่า
อุปสรรคอุปสรรค
อุปสรรคนะครับฝนตกนะครับ
แล้วคุณคิดว่าทริปนี้จะล่มไหมเพราะฝนตก
ไม่ล่มนะครับเดี๋ยวก็ฝนหยุดนะครับ
แล้วถ้าลมพายุมาแรงล่ะ
โอ้กลับบ้านเลยครับ <laughs> เก็บผ้ากลับบ้านเลย เออไม่
นะครับตอนนี้ เวลาตีสองนะครับเรามาดูว่าเพื่อนๆของผมทำอะไรบ้างครับ
จ๋าแล้ว
ยังไม่นอนนะครับ
Jago jago
แล้วไปดูนะครับ เพื่อนๆผมนอนที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้นะครับ มาดูนะครับ ที่นอนนะครับ ตีสองนะครับ โอ้ยครับนี่ครับนอนแบบนี้เลยครับ แคมปิ้งที่อะไรนี่ นะครับ โอ้โห เวลาตีสองนะครับ นะครับ ดูบรรยากาศนะครับเวลาตีสอง ในเต็นท์นะครับ หลับสบายเลย เพื่อนๆ
สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เป็นเวลา
วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า
หกโมงครึ่งนะครับ เรามาดูกันว่าเพื่อนๆของเราทำอะไรกันอยู่ ไปกันเลย
ไปกันเลย
เอาอย่าง ทำอะไรครับ
อันนี้ เรามา ดื่มกาแฟบรรยากาศเช้าๆนะครับ เย็นๆ สบายๆ แต่กาแฟร้อนนะครับ
อ่าคนนี้ครับ
ผมก็อยู่แบบ
เป็นไงบ้างครับ
สบายๆครับ
บรรยากาศเช้า
ชิวๆนั่งดูน้ำมักละเอาวะครับ
บรรยากาศเช้าๆครับเด็กกีตาร์มาจากไหนไม่รู้
บรรยากาศเช้านี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้เป็นวันนี้อากาศดีมากครับ ไม่มีหมอกแต่แบบบรรยากาศเย็นสบายครับ โอเคครับ สำหรับทริปนี้พวกเราขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บาย